สวัสดีนะครับ วันนี้มาเปิดกล่อง UNBOX พระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ ก็ เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณที่จากทางบ้านนะครับ ส่งมานะครับ เนี่ยครับ น่าจะ นี่ครับ นี่คือก่อนที่ผมจะแกะนะครับ เนี่ยครับ ส่งมาน่าจะด้านใน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ ว่า ด้านในจะเป็นยังไงนะครับ จาก ที่ดูนี่ แบบก้องแก๊งมากนะ มีเสียงด้านใน เป็นกล่องนะครับ เสียงด้านในเนี่ยเป็นกล่องนะครับ นี่ฮะมีกล่อง แล้วก็ มีเป็นพระนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในนะครับ เป็นนั่งพานบ้านคลองนะครับ นั่งพานบ้านคลองนะครับ 3 เหรียญนะฮะ 4นะครับ 5 เหรียญนะครับ สำหรับพี่ท่านนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ ก็เป็นนั่งพานบ้านคลองนะครับ ทั้งหมด 5 องค์นะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการโอนเงินไปให้นะครับ เดี๋ยวตรวจสอบรายละเอียดพระ เครื่อง หลังจากตรวจสอบเสร็จปุ๊บผมจะโอนเงินไปให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ลืมเลยนะฮะ ก่อน ท่านใดที่อยากจะส่งพระเครื่องหลวงพ่อคูณมาขายนะครับ ก็แอดไลน์กันมาที่ @suthi นะครับ @suthi นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ สวัสดีครับ